งบไม่เกิน หนึ่งแสนทุกคนไม่ได้แนะนำมา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ขอบคุณคอมเมนต์ทุกคนเลยนะครับ ให้เป็นแนวทางมาสรุปก็คือ Toyota Yaris อึดถึกทนอะไหล่หาง่าย คือระหว่างเราซื้อ หนึ่งแสนเนี่ย แล้วเผื่อเงินไว้ประมาณ สองสามหมื่นเนี่ยไปทำช่วงล่างใหม่หมดเลย กับเอาเงินประมาณแสนสองแสนสามแสนสี่แสนห้าเนี่ยไปซื้อรถในราคานี้ซึ่งได้ปีที่ใหม่กว่ารถสดกว่าเฮ้ยแบบนี้เราจะเลือกอะไรดี รถที่เราตามหาเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะเช็คประวัติศูนย์ได้ตั้งแต่ออกรถนะ แล้วทุกคนลองดู ยันปัจจุบันเขามีการ service เปลี่ยนลูกปืนล้อเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะตลอดเวลา มันไม่ได้ไปจบรถตามที่ทุกคนแนะนำมาให้นะ คือไม่ใช่โตโยต้ายาริสแต่ผมไปจบที่นิสสันมาร์ชปี สองพันสิบเอ็ด ทุกคน คือมาในสภาพสวยๆ ทั้งภายนอกทั้งล้อ เป็นเกียร์ออโต้มาจ่ายเงินแค่แสนเดียวเนี่ยสภาพพร้อมใช้งาน มีประวัติการเข้าศูนย์ชัดเจน แถมมีเล่มโอนมาให้พร้อมแบบนี้ ไปปรึกษาช่างเรื่องของอะไหล่ถามว่าเฮ้ยมันมีไหมสรุปเอาไปเช็คเนี่ยเขามีอะไหล่ทุกชิ้นส่วนเลย ผมก็เลยเอาเงินส่วนต่างที่คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ซ่อมบำรุงรถอะไรเนี่ยเอามาแต่งแล้วก็ทำให้มันดีกว่าเดิมเลย นี่คือชุดใหญ่ไฟกระพริบที่ผมใส่มานะดูของเก่าที่เราถอดออกไป สภาพมันยังดียังโอเคใช้ได้ แต่เราต้องการความมั่นใจในการใช้งานเนี่ยก็จัดชุดเต็มลงไปเลยสำหรับผมเองถามว่ารถใหม่อยากได้ไหมก็อยากได้แต่ว่ารถคันนี้มันเป็นรถที่ปลอดภาระไงไอ้รถมือสองเนี่ยต่อให้เรา service ดีขนาดไหนมันมีอายุการใช้งานสุดท้ายเราจะเจออาการประจำรุ่น แล้วพอเจอเข้าจริงๆเนี่ยมันจะกระทบกับการใช้งานมากไหมเราต้องแก้ไขยังไงติดตามไว้เลยครับเดี๋ยวตอนหน้ามาเล่าให้ฟัง